อืม
ตอนนั้นแม่ก็มองมองเห็นกระเป๋าตังค์ก็ไม่ไม่
อืม คือคือ บ่ได้คิดอีหยัง เฮ็ดนำเขาเฉยแม่ จนว่าพี่ละจนว่า
อืม
บักอันนั้นมามอง จั่งได้เบิ่งกระเป๋าแม่ลูก ส่ำใดมันเกี่ยวก้อนแม่คัก
อืมลุกแล้วนะแม่ลุก
อืมเนาะ
อืมกระเป๋าตังค์วางอยู่
เป็นนั้นเนาะ
หยิบปั๊บเลยมันหยิบแล้วค่อยหลังปุ๊บมันเอาเลย
อืมจะเอาตอนแม่ลูก
อืม
พู้นเบิ่งมัน
อืม
เอาไปกระเป๋ามาให้
อืม
โอ้ยเนาะ
อืม
พู้นเฮี้ยนแล้วแล้ว
อืมเฮ้ยไปบอก
ปอกหังเลย
อืม
พู้น
อืม
มันลุกไปเลยตัวนี้
อืม เนี่ยไม่ไม่ได้เอิ้น
ออกรถผัวมาแล้ว เอาแม่หาข้าวเขาไม่กิน
รถมอไซค์ก็บ่เห็นบ่
เห็นบ่ล่ะมอเตอร์ไซค์
เห็นอยู่ไกลอยู่
มันเห็นป้ายทะเบียนเลยบ่
อืมมันหันหน้าเข้ามา
ตอนกลับนะ
ตอนจับบ่
แต่มันขึ้นที่บอกสอง
มันได้ได้แต่มันต้องให้ไปให้เขาเขาฉายจะฉายใส่จอใหญ่ๆซูม ถึงจะเห็น
ตอนโอ้ยนอนนี่เขามันบอกว่าสองร้อย
อืม
นั่น แม่เลยว่าโอ้ยเป็นบ่มีค่ะ
อืมกระเป๋าตังค์วางอยู่นี่
อืม อย่างนี้ยังบ่
อืม
มันสะดวก
ถ้ามันเออรู้คุ้นหน้าคุ้นตาว่าเป็นคนแถวนี้ยังก็ยังไปตามได้
โอ้ยคนอยู่แถวนี้มันใครอยู่ดิ
เออ
เป็นระบาดยาง
เขาจะว่ามันอยู่บ้านนั่นบ้านนี่สินำไปคุบเอารถเนาะ อันนี้ไปนำใส่
แล้วแม่นั่งอยู่หั่นล่ะนั่งหั่นบ่ต้องลุก เป็นจังไดก็เป็นจังไดก็ยายแดง
บ่
เขามาจังไดก็นะเอาบอกให้ฟังแหน่
เขามาถามขายแห
ครับ
เขามาถามขายแหให้เขาว่าสามร้อย
ครับ
ก็เลยบ่มีเงินก็เลยบ่แหบ่อึดก็เลยบ่เอา ก็เลยบ่เอา
ว่าว่าเจ้าของมีแหอยู่แล้ว
เออ เพราะว่าเขามีแห
เลยเลยบ่ซื้อ
แต่ที่นี่ มันก็ขอว่าให้ซอยเหลืออยู่ซั่นก็ก็มีแต่โอ้ยโอ้ยของเขาของก็หลาย
ครับผม
เอาไปมาก็เลยบ่ได้เอาของเขา
ครับ
บัดนี้เขาก็อ้อนวอนอันนั้นนี่เขาว่าเขาบ่มีสิพาลูกพาเมียไปบ้านแม่ก็บ่มีเงินแม่แม่เขาอ้อนวอนให้ให้แม่ซอยเขา
วานมาขายปุ๋ย
โอ้ย มาเว้าตะลึตาตกในนำเถอะเนาะแล้วที่เขาเลยวางในบัด
ก็มีแต่พากันโอ้ยโอ้ยอยู่ซื่อ
ครับ
สงสารว่ามันก็ว่าว่ามันบ่มีอิหยัง
ครับ
ขอซอยพ่อแม่ซอยเหลือแหน่มันว่า
อืม
ก็เลยบ่บ่ได้ซอยมันต่อมามันก็นั่งอยู่โดนมันก็เว้าอันนั้นนี่ให้ฟังก็ใจอ่อนจังซั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดเฒ่าว่าเว้ากันโอ้ยเมื่อวานข้อยก็ซื้ออั่นรถซอยลูกเงินก็บ่มีก็เลยเว้าสิกับพ่อใหญ่ชาย
ครับผม
ที่นี่ก็จังแล้วไปบัดต่อมามันก็มันก็เว้าอ้อยเว้าเอียนว่าลูกสิมันหิวข้าว
ครับ
บ่ได้ทันกินข้าวเด้แม่ว่าซั่น
ลูกหิวข้าวบ่มีเงินกินข้าว
บ่มีเงินซื้อข้าวพร้อมเขาสิไปจั่งซี้ก็จักเฮ็ดจั่งใดลูกสิมีเงินให้ลูกกิน
โอ้ยเนาะ ครับครับ
มันว่าแฮ่งอ่อนหลายผู้แม่
ที่ตวนแฮ่งที่ตวนเข้าไปอีกว่าว่าเขาบ่มีเงินซื้อข้าวกิน
แฮ่งรู้ตนเข้าไปอีกนั่นล่ะแฮ่งโอ้ยโอ้ยอยู่อยู่ซั่นแม่
น้ำตาตกในลิตวนลูกหลานเขาติ
รู้ตนเขา
อืม
ว่าเขามาคือกันทุกข์หลายแท้น้อแม่ก็คิดไป
ไปหาเขาเขากินนี่บ่ได้
อ๋อครับ
ก็เลยก็เลยอั่นไปเอากล้วย
หาหาแต่แต่เขาบ่กินพุ่นเนี่ยหาออกไปพุ่น
ย่างไปเอากล้วยนะล่ะ
ครับผม
กล้วยมาให้เขาให้ลูกน้อยๆนั่นกิน
ครับ
เทื่อหนึ่งเด้
โอ้มาเอากล้วยมาให้เขากินเที่ยนึงแล้ว
เทื่อหนึ่งแล้ว
เออ เขาเขายังบ่ทันเอาเนี่ย
โอ้ยานยานเขาบ่อิ่ม
เออเขา
ได้ไปเอาเขาอีกบ่
มันมาจมขึ้นว่ามันหิวข้าว
เออ
โอ
ก็เลยไปเอาข้าว
้
กับแนวกินผักขี้เหล็กมันแม่ไปกลับมาเขาไปแล้วเอ้าคือไปแม่หาข้าวไม่กินอยู่ก็เลยทวงนำเขา
อืม
ครับ
บ่แม่บ่กินมันขึ้นรถแล้ว
กระเป๋าเงินเอาวางไว้จังไดวะที่ยาย
อืม
นี่นี่ปรุงไว้นี่
กับนี่อยู่นำนี่
อืม
มันก็นั่ง
เป๋าเงิน
นี่
อยู่นี่
ไว้ข้าง
มันนั่ง
ก็สิ
กระติกนี่
อยู่นี่
แนมจ้องเอาและละ
นี่
อืม
มันมากินน้ำมันเห็นแล้ว
อืม
อยู่สองตายายนี่แหละครับ ทุกท่านทุกคนนี่แหละที่ผมสัมภาษณ์สดๆได้เด้อสัมภาษณ์จากตามความเป็นจริงแหละครับ
นี่ล่ะก็รู้ใจ
ของยายแดงน้อยออนลา
พี่น้องกัน
ไปไส้น้อยออนลาครับบ้านเลขที่บ้านเลขที่หกหมู่เก้าตำบลสารคันอำเภอสารคันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับด้วยความสงสารนี่ตวนเล็กหน่อยเนาะว่าหิวข้าวหลายมื้อเนาะแม่เนาะ
เป็นหูเป็นตาจ้อยเนี่ย ยกมืออ่อนวอนพี่น้องเนี่ยยายขอ
ทั้ง ทั้งพอมันเด้แม่มันพร้อมนี่ว่าบ่ได้กินข้าว
โอ้ย หากล้วยมากินเที่ยนึงแล้ว
หาไม่กินเทื่อหนึ่งแล้ว
โอ้ยเนาะเอา
มันมาหิวมันมาจมขึ้นอีกก็เลยไปหาข้าว
มามามากินข้าวกัน
มากินข้าว
ครับครับเอากินแล้วไปเขาลงพักนะไปแจ้งความนะเพราะว่าขอรายงานนายอำเภอแล้วล่ะรายงานแจ้งรายงานเข้ากลุ่มต่างๆให้เพิ่นได้ติดตามซอยเบิดแล้วล่ะกินเขาแล้วจังไปแจ้งความพญตอมภาพไป ขอบคุณ
อัน
โอ้ยตะลิตวนสัตว์เนาะเนี่ย
บ่บ่ได้ไปนำแม่ดอก
พอเห็นวิดีโอเจ้าหาเขาแต่เจ้าย่างไปซื้อกับย่างยากไปแห้งแล้วเห็นเจ้าไปอันหาเขามาให้เด็กน้อยให้สู้เขากินเนี่ยข้อยก็น้ำตาตกในน้ำแล้วโอ
เป็นมิจฉาชีพ
นั่นล่ะแม่ก็คิดว่านี่ล่ะ
้ย พอเราลิตวนขนาดย่างลำบาก
ร่วมซื้อของคนบ้านนี่แหละผู้เฒ่า
ความซื่อความนั่นของคนเนาะ
ไปหากินน้ำมันนี่แหละ
โอ
มิจฉาชีพ
ก็เอิ้นนำเขาพร้อม้นี่ล่ะเอาคือบ่กินนำแม่บ่กินดอกแม่ว่าซั่นเออเอางามเดินทางด้วยความอันนั้น
ปลอดภัยเด้ออวยพรเด้อ
ปลอดภัยบ๊ายบายเขาพร้อมที่อวยพรให้เขาเดินทางความปลอดภัยพร้อม
อวยพร นั่นล่ะ
โอ้เอาเอาครับครับผมครับผมครับผม
แห้งนะลูก